เดี๋ยวผมจะพาไปดู ชายหาดเกาะพระทองที่ว่าสวยนักสวยหนา การเดินทางก็ยาก ค่อนข้างลำบากนิดนึง แต่มาก็คุ้มนะ ดูชายหาดครับ เห็นไหมฮะ เป็นอ่าวสวยเลย แล้วจะมีเกาะอยู่ด้วยนะฮะ เกาะนี้ บอกได้เลยว่า สวยมากๆ สวยจริงๆ ดูนะครับ ความเป็นธรรมชาติแร่ น่าจะเป็นแร่ดีบุกนะฮะ ยังคงหลงเหลือไว้ให้เห็นอยู่ที่เกาะพระทอง ซึ่งก็ โดนสึนามิมา10 ปีก็ฟื้นตัวหมดแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะ ไปดู เกาะ ที่ขึ้นชื่อว่าเกาะพระทองที่เขาว่าชายหาดสวยนักสวยหนา นี่นะครับ เห็นหรือยัง หินนั้นสวยมาก โอ้ คุ้มค่าการเดินทางนะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาก็ ใช้ได้อยู่นะฮะ แต่ว่าต้องเป็นนักท่องเที่ยวที่ว่าลุยๆหน่อย ก็อย่างนี้นะฮะ ถ้าไม่เจอความลำบากก็มักจะไม่ได้เจอสิ่งสวยงาม นี่ผมลุยมาครึ่งวันฮะ หลงบ้างอะไรบ้างเจอดูนะฮะ สวยมากๆ เป็นไง คุ้มค่าการเดินทางครับรอบนี้